ดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านเรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ ตอนนี้น้องก้อยก็ ตื่นแต่เช้านะคะ ตื่นเช้ามาก็ช่วยแม่ก่อไฟหุงข้าวนี่ค่ะพี่น้อง <coughs> วันนี้ บรรยากาศดีมากดูนะคะพี่น้องหมอกเยอะมากเลย หมอกมื้อนี้คือสิตกหลายแท้มื้อนี้นั้นหมอก นี่ค่ะ น้องก้อยก็ตื่นแต่เช้ามื้อนี้
หน้ายังไม่ได้ล้าง
หน้ายังไม่ได้ล้างเลยน้องก้อยตื่นเช้าวันเนี้ย
จริงเมื่อวานหนูตื่นแปด เจ็ดแปดโมงนู่นนะ แม่เมื่อวานหนูตื่นกี่โมง
เจ็ดโมงกว่าๆไง วันนี้หนูตื่นเช้ามากเลย ตื่นเช้าน้องก็
ก็เพราะ เมื่อวานน่ะหนูไม่อยากไปหรอกเพราะว่าหนูเนี่ยขี้เกียจแล้วก็มัน เหนื่อยแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้เรียนนะคะ
น้องก้อยก็จะ ตื่นเช้ามาหุงข้าวช่วยแม่นะคะ ก่อไฟหุงข้าวนี่ค่ะพี่น้องเอ้ยไฟอ่อนๆ บ้านเราก็จะใช้เคี่ยง นี่ค่ะ
ใช้
ยังแบบโบราณโบราณใช้แบบโบราณโบราณเด้อพี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็หมอกหลายเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่ นี่พี่น้อง ท้องฟ้าเป็นสีนี้เลยหมอกนะคะเนี่ย หมอกทั้งหมดเด้อพี่น้อง น้องก้อย วันนี้วันอะไร
วันเสาร์
หมอกนะพี่น้องมึงแน
วัน่เสาร์ ก็หนูบอกว่าไง
บรรยากาศมื้อนี้น่ะ หนาว หมอกก็ลง นี่พี่น้อง
ขอไปแล้วนะ
ไปไหนหนูไปล้างหน้าเร็ว
ไม่ เดี๋ยวหนูจะล้างเองถึงเวลาหนูน่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง วันนี้หนาว ออกจากเตาก็หนาวหนาวนะ ออกจากกองไฟ ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ